นี่เป็นตอนที่ 9 ของการซื้อต่างประเทศและการนำเข้า
ตอนนี้เตรียมเอกสารเพื่อจะใช้เคลียร์ของกับสายเรือกับกรมศุลครูยกตัวอย่างการซื้อต่างประเทศโดยมาทางเรือเนาะ เราต้องมีเตรียมเอกสารเราต้องเคลียร์กับสายเรือก่อนแล้วจึงเคลียร์กับกรมศุลเวลาของมากรมศุลมันก็อยู่ที่ด่านเรือนั่นแหละมันก็เคลียร์ในที่เดียวกันนั่นแหละใกล้ๆกัน เราเคลียร์ตรงนี้เราก็ต้องมีเตรียมเอกสาร invoice packing list BL หรือสิทธิ์ลดหย่อนฟอร์มอะไรถ้ามีเราต้องเตรียมและสินค้าตัวนั้นถ้าสมมติมันมีการซื้อประกันภัยไอ้ประกันภัยตัวนั้นทางซัพพลายเออร์ก็ต้องส่งมาให้เราด้วยเป็นตัวจริงด้วยแรกๆมันอาจจะเป็นตัว Copy ก็ได้เพื่อมาให้เราดูไว้แล้วก็ต้องดู BL เวลาเราได้ BL BL นั้นเป็น Original BL หรือ Surrender BL Original BL คือต้องใช้ BL ตัวจริงมาแลกกับสายเรือเนาะถ้าเป็น Surrender ก็ใช้ตัว Copy หรือ Telex List เนี่ยใช้ตัว Copy ในการ ไปแลกกับสายเรือได้มันก็อยู่ที่เรากับซัพพลายเออร์คุยกันนั่นแหละว่าเฮ้ยของเนี่ย BL ตัวเนี้ยจะเป็นตัวจริงหรือว่าใช้ Copy เคลียร์ได้มันก็ไปเกี่ยวเนื่องกับการจ่ายเงินอีกถ้าจ่ายเงินเป็น LC เนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็น Original BL เนาะ ทาง ซัพพลายเออร์ก็จะส่งเอกสารตามที่ระบุใน LC มาให้เราพอเราได้เอกสารตัวจริงเราถึงจะมาติดต่อสายเรือสายเรือเขาก็มีเงื่อนไขของเขาเขาก็ดูตามที่ทางซัพพลายเออร์ booking เขาแหละว่าเป็นยังไงเฮ้ยบอกว่าเป็น Original BL เขาต้องเห็น Original BL เท่านั้นถึงจะให้ของเนี่ยในตรงเนี้ยมันก็ลึกลงไปอีกเนาะมันมีเรื่องการจ่ายเงินมีเรื่องเทอมมีเรื่องการเชื่อมโยงงานครูถึงบอกว่าคุณต้องไปเรียนในคอร์สอัปเกรดจัดซื้อต่างประเทศและการนำเข้าส่งออกในนั้นคุณจะเข้าใจการเชื่อมโยงของมันคุณจะเข้าใจเอกสารในการเดิมที่การที่ครูพูดถึงไอ Original BL Civil Bill อะไรพวกนี้เช่นกันในคอร์สนั้นอ่ะมันมีหลายส่วนที่คุณต้องรู้เมื่อคุณรู้แล้วคุณเอาไปทำคุณจะไม่โดนใครหลอกเรื่องค่าใช้จ่ายคุณจะไม่โดนใครหลอกเรื่องการเชื่อมโยงเฮ้ยมันต้องไปติดต่อนั่นติดต่อนี้ก็ในเมื่อคุณรู้แล้วคุณเอะอะได้แล้วครูขอให้คุณเป็นคนที่เรียนรู้ครูบอกเสมอคุณเอาจริงในหน้าที่นี้คุณก็ต้องมีองค์ความรู้เป็นเครื่องมือในส่วนนี้ครูบอกคุณว่าเอกสารคุณต้องเตรียมพอเตรียมแล้วคุณต้องไปเคลียร์กับสายเรือก่อนแล้วจึงเคลียร์กับกรมศุลตอนที่ booking กันอะตอนที่ freight forwarder booking สมมติเลือกเทอมกันอย่างเงี้ยเป็น term FOB ยกตัวอย่างเป็น term FOB เนาะเราเป็นคนจ่าย freight อย่างเงี้ยเราเป็นคนจ่าย freight เราเป็นคนหา freight forwarder เองดังนั้น freight forwarder เราก็ต้องเป็นคนจัดการเฮ้ย booking สายเรือแล้ว freight forwarder เองก็จะส่งข้อมูลมาให้เราเฮ้ยช่วย confirm หน่อยเนี่ย booking เป็นแบบนี้แบบนั้นพอเรา confirm เสร็จโอเคเขาก็ออกเอกสารเป็นตัวจริงกันเราก็รอตอนที่เรือ on the way เขาก็จะมีบอกว่า ETD ETA เมื่อไรเรือจะออกเมื่อไรเรือจะถึงเมื่อไรเนี่ยพอของมาถึงนะสายเรือเขาจะมีส่ง ส่งเหมือน notify ว่าเฮ้ยของจะมาถึงแล้วนะ ให้เธอเตรียมตัวจะมาเคลียร์ด้วย เขาจะมีจดหมายแจ้งมา อย่างจดหมายที่แจ้งมา ถ้าเกิดเรามีอีเมลแจ้ง freight forwarder ไปแจ้งซัพพลายเออร์ไปเงี้ย มันก็จะส่งต่อไปที่สายเรือเช่นกันสายเรือเวลาส่งมาก็จะมี CC เราด้วย เราก็จะเห็นข้อมูล หรือถ้ามันไม่มี CC เรา freight forwarder ก็จะแจ้งเรา เราก็เตรียมเอกสารเพื่อจะไปเคลียร์ มันก็จะมีค่าใช้จ่ายที่จะต้องจ่ายกับสายเรือก่อนเนาะ มันเป็นพวกค่า DO ค่า THC ค่าแลกเอกสารเขาค่าใช้แรงงานเขาที่เขาทำอยู่ที่สายเรือแหละ มันก็แปรผันไปตามปริมาณที่เราใช้ แปรผันไปตามตู้คอนเทนเนอร์ที่เราเอาของมา เราก็ต้องไปจ่ายตรงนั้นก่อน จ่ายเสร็จ แล้วเราจึงเคลียร์ของออกมาได้ แล้วก็มาเคลียร์กับกรมศุลอันในส่วนนี้ครูบอกคุณว่าคุณต้องเตรียมเอกสารเดินพิธีการ ส่วนค่าใช้จ่าย ที่เป็น local charge มีค่าใช้จ่ายอะไรนั้นครูเคยเล่าให้คุณฟังไปแล้วในตอนเรื่องค่าใช้จ่าย แต่ถ้าเอาเจาะลึกจริงๆ
ในคอร์สอัปเกรดจัดซื้อต่างประเทศ
คุณจะเห็นโครงสร้างทั้งหมดมันจะร้อยเรียงต่อกัน คุณจะไม่งงอ่ะ ให้คุณเอาข้อมูลที่ครูบอกเนี่ยไปช่วยตัวเองได้เลย step การทำมันเป็นแบบนี้ยังไงคุณก็ต้องเตรียมเอกสารรอ คุณก็ต้อง request กับผู้ขายว่าเฮ้ย ฉันขอเอกสาร invoice packing list ถ้า BL คุณใช้ freight เองคุณก็ตามที่ shipping ตามที่ freight forwarder ที่เราใช้เนาะบางที่ก็จะเรียก shipping บางที่ก็จะเรียก freight forwarder อ่ะคุณเรียก freight forwarder ละกันตัวแทนการขนส่งระหว่างประเทศ แต่ถ้ายังไงก็คุยกับซัพพลายเออร์ว่า เฮ้ย ฉันขอเอกสาร shipping document ใน invoice packing list BL หน่อยก็ตามที่เขาได้เลยทั้งหมดเลยก็ได้ เดี๋ยวเขาจะเป็นคนจัดการให้เรา เพราะเอกสารพวกนี้เขาต้องดูแลอยู่แล้ว เขาจะต้องส่งมาให้เราอยู่แล้ว ยิ่งเป็น term LC เอกสารเนี่ยเขาต้องเตรียมให้ครบเพื่อส่งมาให้เรา คุณอาจจะถามบอก LC ใครเป็นคนตั้งต้นทำใครเป็นคน request ว่าจะเอานู่นจะเอานี้ คุณไปเรียนในคอร์สอัปเกรดจัดซื้อต่างประเทศและการนำเข้านะ คุณจะรู้ พอรู้คุณจะเข้าใจแล้วโลกมันก็จะสว่าง ครูขอให้คุณเป็นคนที่โชคดีเสมอเสมอทำอะไรก็สำเร็จง่ายๆเนาะจากใจ Kruthanya ค่ะ